สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Let's Talk ค่ะ ก็เป็น part ที่สองนะคะ ครั้งที่แล้วเราพบกับคุณตั้มเจ้าของเพจ PropCons ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครั้งนี้ก็พบอีกครับ
ก็มีการพูดคุยอ่ะครั้งนี้มาพบกันอีกครั้งที่แล้วพูดกับมุมมองเกี่ยวกับ Risland Thailand ใช่ไหมคะว่าคุณตั้มรู้สึกยังไงกับเราบ้างนะคะ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณตั้มอีกเช่นเคย แต่พูดถึงโครงการของ Risland นะคะว่าคุณตั้มมีมุมมองยังไงคิดเห็นยังไงเหตุผลอะไรในการเลือกลงทุนกับเรา ก็ต้องเกริ่นนำก่อนนะคะ คุณตั้มเนี่ยจริงๆเป็นหนึ่งใน investor ที่ลงทุนกับโครงการของ Risland นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เราอยากจะพูดถึงคือ Cloud Residence สุขุมวิท ยี่สิบสาม นะคะ อยากจะให้คุณตั้มแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าเลือกห้องใช้ไหนไป แล้วก็เหตุผลอะไรมองเห็นอะไรกับโครงการนี้ถึงได้ตัดสินใจเข้าลงทุนค่ะ
อือฮึ โอเค ก็ต้องบอกว่าคือตอนแรกที่เขาออกโปรเจกต์มาเนี่ยอ่าช่วงนั้นต้องบอกต้องบอกว่าของเต็มมือแล้วกันนะครับก็เราก็เราก็ตัดใจแล้วแหละว่าเราจะไม่ซื้อ
ค่ะ ของเต็มมือนี่คือ
คอนโดคอนโดใบจองอะไรอย่างนี้
โอเค ใบจองค่ะ
พยายามระบายของเก่าก่อนเราก็เราก็เราก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าคงไม่ซื้ออะไรเพิ่มช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเอ่อเราได้ยินโครงการเนี้ยออกมาสักพักแล้วแหละเนาะ
ค่ะ
ดูพวกตีคอนเซปต์อะไรเงี้ยเออค่อนข้างสวยเลยน่าสนใจ
ค่ะ
ตึกตึกดีไซน์ค่อนข้างดีตึกดีไซน์โดยใครนะจำไม่ได้
ค่ะ ดีไซน์โดยเอ่อ architect เนี่ยเป็น Tandem Architect นะคะ
อ่าเอาเซนได้ก็ เก้าวันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ Interior เป็น Leo Design
อ๋อเดี๋ยวโอเคก็ก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำคือตึกตึกค่อนข้างสวย
ค่ะ ค่ะ
facility ดีนะครับ
ค่ะ
ทำเลทำเลเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเอ่อติดรถไฟฟ้า บี ที เอสซะทีเดียว
ไม่ได้ติดแต่ก็ไม่ได้ไกลมาก
แต่สิ่งที่ว้าวจริงๆคือราคาต่อตารางเมตรอ่าที่มันออกมาค่อนข้างแบบ
ค่ะ ค่ะ
under market ต่ำกว่าต่ำกว่าคอนโดรอบข้างทั้งที่เสร็จแล้ว ready to move อ่าแล้วก็กำลังกำลังก่อสร้างอะไรเงี้ยต่ำกว่าพอสมควรทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยมันมี
ค่ะ ค่ะ
gap ที่แบบสามารถลงทุนได้นะนะครับอ่าอันเนี้ยที่มุมมอง
ค่ะ
แล้วพอ sales gallery สร้างเสร็จเราไปดูตอนแรกก็ไม่เอาเลยนะครับพอไปดูห้องห้องห้องอื่นๆมันก็เฉยๆอ่ะแต่พอไปดูห้อง loft อ่ะที่เป็น
อืม
ที่เป็น one bed two bed ใช่ไหม two bed
อ่าเป็น two bed เป็น
อ่า two bed loft ที่ซื้อไปนะครับเป็น
two bed
two bed loft แต่เรามองว่าเขาออกแบบได้ดีมากเพราะว่าถ้าเราไปดูห้อง
ค่ะ
loft ปกติพื้นที่ด้านบนอ่ะมันจะมีวอยค่อนข้างใหญ่
อืม
ที่ทำให้ได้ความโปร่งแต่แน่นอนมันเสียพื้นที่ไปเยอะ
ค่ะ
แต่ห้องนี้มันมีพื้นที่ด้านบนที่แบบเหมือนเป็น living room อีกอีกอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับเหมือนเหมือนเราไปอยู่ในบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่บ้านเดี่ยวแบบ
ใช่ใช่
luxury ยี่สิบล้านอ่ะอ่าที่มีพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีอยู่ด้านบนอ่ะซึ่งตัวนี้คือมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
first impression แบบเข้าไปแล้วมันมันว้าวเลยนะครับก็เลยก็เลยหลงตัวเพราะว่าเป็นตัว
ค่ะ
term payment อีกอ่าห้องห้องสิบกว่าล้านแต่แบบจ่ายเดือนละแค่หมื่นกว่า
อ่าอันนี้งวดผ่อนดาวค่ะ
ใช่ไหมอืม ผ่อนดาวค่อนข้างค่อนข้างต่ำซึ่งซึ่งในในเชิง
ค่ะ
investor เองเนี่ยเราก็ชอบอะไรที่มันผ่อนนานแล้วก็ผ่อนน้อยอยู่แล้วทำให้แบบ
ค่ะ
ต้นทุนมันไม่สูงเวลาขายต่ออะไรเงี้ยมันก็ง่ายนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเออ ซื้อเลยห้องนี้ดีกว่าใช่ใช่ครับ
ซื้อเลยห้องนี้เลย ค่ะก็จริงๆก็คือคุณตั้มมองเห็นว่าหนึ่งศักยภาพของทำเลถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทำเลหลักไม่ได้ใกล้รถไฟฟ้าขนาดนั้นแต่ก็ยังอยู่ในระยะอันใกล้นะคะ
อือฮึ อ่ามันใช่มันมัน trade มัน trade กันได้กับราคา
ใช่แล้วก็ราคากับ term payment ที่ค่อนข้าง
อ่า
ทำให้เรารู้สึกว่าเราลงทุนได้ถึงแม้ณตอนนั้นของจะเต็มมืออยู่
อือฮึใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือรูปแบบการดีไซน์ของห้อง type loft ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้ double living ทางด้านล่างด้านบนที่เปรียบเสมือนกับซื้อห้อง
อืม
loft สองห้องนอนแต่ได้เหมือนได้บ้านเดี่ยวในราคาแบบยี่สิบกว่าล้าน นั่นก็คือเหตุผลว่าในแง่ของ Product ใช่ไหมคะ แล้วก็ในแง่ของราคากับความ
ใช่
flexible ของ term payment ก็คือเหตุผลในการตัดสินใจเลือกซื้อใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่
แล้วมีมีข้อไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะจากตรงนั้นทำลงทำเลหรือว่าในแง่ของอื่น
จริงๆก็ส่วนกลางแหละส่วนกลางค่อนข้างสวย
ๆโอเค
นะครับอืมส่วนกลางสวย
ค่ะ
สระว่ายน้ำล็อบบี้เองอะไรเงี้ยค่อนข้างใหญ่ grand อืมดูดีเพราะว่าจะซื้อของ
ค่ะ
segment ระดับเนี้ยแน่นอนเราไม่ได้ซื้อแค่ layout ห้องซื้อราคาส่วนกลางมันต้องตอบโจทย์ด้วยอ่า
ค่ะ
ซื้อซื้อของแพงส่วนกลางมันก็ต้องมันก็ต้องดีตามแหละ อ่า
อืม
งั้นจะจะอยู่เองจะขายต่ออะไรเงี้ยมันมันก็คล่องมันก็มันก็คุ้มค่ากว่านะครับก็ส่วนกลางทำมาได้ค่อนข้างดี
อือหือ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ อะไรอะ layout ห้องค่อนข้างดีอืม
เลยเอาห้องค่อนข้างดี
เข้าไปแล้วแบบเออหน้ามันกว้างอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้สบายนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้แบบ ห้องนอนกระจกค่อนข้างเต็มเลย
โอเคใช่กระจกฟูไฮนะ
อ่า กระจกกระจก full height นะฮะแล้วก็พวกสุขภัณฑ์ชุด
อือหือ
คือซื้อคอนโดสักที่อ่ะเวลาผมจะดูอ่ะ ห้องส่วนใหญ่จะเป็น fully fit ใช่ไหมเราก็จะมี่จุดตัดสินใจ
ใช
critical แค่สองตัวก็คือห้องครัวกับห้องน้ำอ่าที่มันจะเป็นตัวบ่งชี้ได้เลยว่าคอนโดนั้นอ่ะมันเป็นระดับเกรดไหนให้ของมาเหมาะสมกับระดับราคาหรือเปล่าอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชุดครัวที่นี่ให้มาค่อนข้างดี
ค่ะ
เนาะ จำไม่ได้ละรู้สึกจะเป็น
โกเรนเย่
g o r e n g e อ่าอ่านะครับก็ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำให้ให้แบบ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตารางเมตรแบบไม่ถึงสองแสนอ่ะอ่าได้ได้แบบ ได้แบบครัว built-in ตู้เย็นตู้เย็นก็
อ่า
built-in
ใช่ built-in โกเรนเย่ให้ด้วย
ใช่ไหมเออตู้เย็น built-in อ่าฮะ
เรียกได้ว่าเกือบเกือบ
ก็
furnish นะเป็น
อ่า
partly furnish เลยละกัน
ก็เลยเราเรามองว่าแบบสเปคค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยนะครับเหมาะสมแบบใครใครที่แบบชอบคอนโด
อือหือ
เอ่อราคาดีสเปคดีเนี่ยว่าตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์เนาะ
อืมอืม ก็ใช่ค่ะ ก็คือที่คุณตั้มพูดนะคะในแง่ของ Product เนี่ยเราเรียกว่าเกือบเป็นจะเป็น partly furnished เพราะว่าที่อื่นอาจจะไม่ได้ให้พวก shoe cabinet หรือ storage ที่นี่ให้นะ
อืม อ่าฮะอ่าโอเค
storage ที่แบบเก็บของใส่เครื่องซักผ้านะคะด้านหน้ามี
ด้านหน้า
shoe cabinet ให้แล้วก็ชุดเครื่องครัวเนี่ยจัดเต็มเป็นกอเรนเย่แล้วก็ built in fridge ให้ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
อืมใช่
สุขภัณฑ์เนี่ยเราให้เป็นโตโต้ในห้องน้ำนะคะเป็นโตโต้โตโต้
โตโต้
washlet แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้นะคะ engineering wood พร้อมกับ แอร์เนี่ยก็ให้เป็น conceal
อืมอ่าอ่าแอร์ conceal
นะคะยี่ห้อไดกินนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้อารมณ์เหมือนกับอยู่บ้านเดี่ยวตรงนั้นเลยนะคะก็กระจกก็แบบ full height เลยสำหรับในส่วนของห้องนอนนะคะก็เรียกได้ว่าจัดเต็มอะค่ะเมื่อเทียบกับราคาต่อตารางเมตรที่คุณตั้มได้ไปที่ไม่ถึง
อืม
สองแสนเนาะ
อืม
ใน segment ของ Luxury แล้วก็ใน location ที่เดินทางค่อนข้างสะดวกสบายค่ะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณตั้มเพจ
กว่า ครับ
PropCons ถึงเลือกตัดสินใจลงทุนในโครงการ Cloud Residence สุขุมวิท ยี่สิบสาม นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อยากรอใครบอกว่าเอ้ยมันสวยแค่ไหนก็อยากให้อยากลองไปดูห้องเนี้ยอืมจริงๆห้องอื่นก็สวยแหละแต่ห้องไฮไลท์คือห้องนี้เลย
ก็คือห้องไท loft ที่คุณตั้มเลือกไปนะคะค่ะก็ยังไงก็ฝากโครงการ
นะครับอืมห้องห้องสายล็อกนี่แหละ
Cloud Residence สุขุมวิท ยี่สิบสาม ไว้ในใจด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้เช่นเคยค่ะรบกวนเวลาคุณตั้มมานานแล้วยังไงก็ต้องขอบพระคุณคุณตั้มเพจ PropCons มากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็สัญญาณในการพูดคุยถ้าสมมติว่าไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการพบปะพูดคุยกันโดยบังเอิญในร้านกาแฟ
ยินดีครับ ใช่สด
<laughs> นะคะไม่มีสคริปต์ค่ะก็วันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับรายการ Let's Talk ขอบคุณค่ะคุณตั้ม
ๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ